ปัญหาอยากมีลูกนะครับทำกี่ครั้งก็ไม่ติดจนเหนื่อยจนท้อ บางคนที่มีกำลังทรัพย์หน่อยนะครับก็ทำวิธี ไอ วี เอฟ หรือ อิกซี่ นะครับจ่ายเป็นหลายหมื่นหลายแสนบาทเลย แต่สำหรับใครที่ไม่มีกำลังทรัพย์ล่ะ ต้องตั้งสติก่อนนะครับทุกคน การขยันทำกันเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีครับ แต่ว่าถ้าทำกันมากจนเกินไปเนี่ยอาจจะส่งผลให้เกิดภาวะของภายในของผู้หญิงมีความแห้งได้นะครับ สิ่งสำคัญที่ควรจะโฟกัสมากๆเลยคือเรื่องความสมดุลของฮอร์โมนครับ ถ้าฮอร์โมนไม่สมดุลเนี่ยทำกันยังไงก็มีลูกยากอยู่ดีครับ ดังนั้นเราควรจะเช็คตัวเองนะครับว่าฮอร์โมนของเราเป็นปกติไหม ไข่ตกตามรอบไหม ภายในมีปัญหาหรือเปล่า ถ้าเราเช็คตรงนี้ได้ดีแล้วเนี่ยเราอาจจะมีน้องได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ขอแนะนำตัวนี้เลยครับคือ สามสิบ นะครับคุณสำริดครับ มีส่วนผสมของตัวราก สามสิบ นะครับ ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับเอสโตรเจนของคุณผู้หญิงนะครับ สารไฟโตเอสโตรเจนจากธรรมชาติเนี่ยจะช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น เมื่อฮอร์โมนสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นแล้วนะครับ การตกไข่เนี่ยก็จะตกเป็นปกติตามรอบทำให้การ plan จะมีน้องเนี่ยง่ายยิ่งขึ้นด้วยนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับยังมีส่วนผสมของโสม ตังกุยและถั่วเหลืองนะครับ ซึ่งช่วยบำรุงให้มดของเรามีความแข็งแรง ช่วยบำรุงช่องและผนังภายในของเราให้มีความชุ่มชื้นและแข็งแรงอีกด้วยครับ ถ้าฮอร์โมนสมดุลแล้วนะครับ ไข่ของเราก็จะแข็งแรง มดแข็งแรง ภายในของเราก็จะสมบูรณ์ยิ่งขึ้น การฝังตัวก็จะง่ายขึ้นด้วยครับปจดของเรามาตรงรอบ การคำนวณแผนการมีน้องก็จะง่ายยิ่งขึ้น ทำให้เราไม่ต้องไปเสียเงินหลักหมื่นหลักแสนแน่นอนครับ โอกาสที่เราจะมีน้องเนี่ยมันง่ายมากเลยครับ ถ้าเราเตรียมความพร้อมตั้งแต่วันนี้ แล้วคุณจะไม่ต้องเหนื่อยฟรีครับ หากใครมีปัญหาสุขภาพต้องการปรึกษาข้อมูลเรื่องของสุขภาพนะ สามารถทักแชทสอบถามแอดมินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ